ผมพลตำรวจตรีชยานนท์ มีสติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครับ
ผมสิบตำรวจตรีวัชรพลธรรมทรัพย์ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรีปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีปฏิบัติหน้าที่เป็นรักษาสถานที่ประจำวันนี้ตั้งแต่เวลา8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
คนแรกเลยนะ พลตำรวจตรีชยานนท์ มีสติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครับ
ผมสิบตำรวจตรีวัชรพลธรรมทรัพย์ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรีปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีปฏิบัติหน้าที่เป็นรักษาสถานที่ประจำวันนี้ตั้งแต่เวลา8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาปฏิบัติหน้าที่การปกติครับ
ภาคเอกชนนะครับที่เรียกว่าเป็นภาคีเครือข่าย
ได้รับฟังนะคะคำขวัญของน้องๆในช่วงของการมอบโล่รางวัลค่ะ
หารายสำคัญได้ดังนี้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พศ 2500 ขาเข้าสระบุรี หน้าหมู่บ้านอำนวยจิตตำบลเวลาประมาณ 22 นาฬิกาบริเวณถนนพหลโยธินสี่แยกสมพงษ์หรือโจ้และพวก พร้อมของกลางยาบ้าประมาณ2,200,000ป้องกันยาเสพติดได้ให้ความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเองครอบครัว ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบัน มีผู้รับการบำบัดจำนวน จากอบจ.สระบุรี สาธารณสุขจังหวัดและฝ่ายปกครองเป็นอย่างดี ในการสนับสนุนชุดตรวจ
หน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในการดำเนินการป้องกัน จังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม
แก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไป โดยการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์ ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับประชาคมโลกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ซึ่งรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญ กับปัญหายาเสพติด และถือเป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่ง ในด้านความมั่นคง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางจังหวัดสระบุรีเราได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติด มาอย่างต่อเนื่องนะครับและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด นะครับต่อสาธารณชนมาโดยตลอด
กำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
ปลอดจากยาเสพติด
ค่ะหน่วยงานที่2สำนักงาน ค่ะหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัด
ให้พวกหนูเล่น คุณครูได้ถามพวกหนูว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณครูบอกพวกหนูว่าคุณครูจะมาสอนพวกหนูเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะ
ครับมองกล้องนะครับ1 2